สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอานัทอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้พวกเราจะไปทัศนศึกษาที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรในตอนเช้า ส่วนตอนบ่ายจะไปกันที่หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ รถจะออกตอนเจ็ดโมงครึ่ง แต่เราต้องมาตอนเจ็ดโมงตรง เพื่อที่จะเตรียมตัวรับข้าวเที่ยงกันก่อน ในตอนนี้เราก็ออกจากโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ถึงอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรตอนแปดโมงสามสิบนาทีนะครับ หลังจากที่มาถึงแล้ว ก็จะเข้าแถวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปดูท้องฟ้าจำลองกัน ผมชอบท้องฟ้าจำลองที่สุด เพราะระหว่างดูท้องฟ้าจำลองไป ก็จะมีคนบรรยายให้ความรู้ไปด้วย และภาพก็สวยเป็นอย่างมากครับ ดูเสร็จตอนสิบโมง หลังจากนั้นก็ไปเล่นกิจกรรมตามซุ้มต่างๆ และก็กินข้าวที่คุณครูเตรียมให้ กินข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ พอกินเสร็จครูก็จะปล่อยให้ไปซื้อขนมและของกินต่างๆ และไปเล่นให้กลับมาที่เดิมตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบนาที ในตอนนี้พวกเราก็กำลังออกจากอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรและมุ่งหน้าไปที่หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่กันแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ถึงที่หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ แล้วนะครับ ก็จะเข้าแถวเพื่อรับสติกเกอร์ในการเข้าไปในตึกต่างๆ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นสามกษัตริย์ ก็จะมีพญามังราย พญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตอนนี้เราก็เข้ามาในตึกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระอะไรต่างๆนะครับ พระองค์นี้เล็กมากๆเลย แต่ที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นของใช้เครื่องใช้ต่างๆ เพราะบางชิ้นเราสามารถเอามาเปรียบเทียบกับปัจจุบันได้ แล้วก็จะมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเชียงใหม่ด้วย มีหุ่นด้วยนะครับ กำลังไหว้พระเลย แต่ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่พวกเราต้องกลับโรงเรียน ขอบคุณแม่ครัวที่ตื่นมาตีสามตีสี่เพื่อมาทำอาหารให้พวกเรา ขอบคุณคุณครูที่ตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารให้พวกเรา และให้พวกเรามาทัศนศึกษาในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ